ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมนายนรินทร์ คลังผาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขต 4พรรคภูมิใจไทย ครับ ข้อหารือที่จะมาพูดคุยวันนี้ครับจากราษฎรผู้ใช้ เส้นทางนะ ทางหลวง 205 นะครับจากโคกสำโรงไป ชัยบาดาลนะครับช่วงกม.ที่ 21 ถึงกม.ที่ 40 นะครับ คือจุดกลับรถต่างๆนะครับที่ ในตามภาพ 1 2 3 นะครับ มัน ไม่มีที่ ไหลทางที่จะให้รถใหญ่นะครับสำหรับ ตีโค้งเลยครับเพราะพอเลี้ยวไปแล้วตกถนนเลยนะครับดังนั้น อยากจะให้เสริมไหลทางนะครับให้จุดกลับรถให้กว้างขึ้นแล้ว ภาพที่ 4 5 6 นะครับ มีไหลทางแต่ไม่มี ที่จุด รอกลับรถนะครับเป็นเส้นตรงตลอดเลยนะครับใช้ นะครับมีป้ายสีฟ้าๆนี่คือป้ายบังคับเส้นบังคับจราจรนะครับรถไปวิ่งไปตามตูดกันไปชนตูดกันตลอดนะครับพอถึงจุดกลับรถนะครับจะชนท้ายนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากนะครับอยากให้ ท่านประธานนะครับแจ้งไปยัง กรมทางหลวงนะครับให้ช่วยดำเนินการ ในการปรับปรุงจุดกลับรถนะครับให้เป็นแบบสี่แยกตรงจุดไฟแดงวังเพลิงนะครับตามรูปที่789นะครับ ไฟแดงตรงนี้คือมีจุดพักให้จอดรถนะครับเวลาสำหรับจะกลับรถ ส่วนนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับไฟสัญญาณนะครับยามค่ำคืน ไฟต่างๆในถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนเส้น4เลนนะ4ช่องทางจราจรรถวิ่งไปมามากนะครับส่วน กลางคืนไฟจะไม่ค่อยติดครับอยากจะให้ มีการปรับปรุงไฟในจุดสัญญาณจราจรไฟแดงวังเพลิงนะครับตรงจุดกม.ที่36นะครับและ ช่วงต่างๆในชุมชนนะไฟไม่ติดเลยนะครับก็อยากจะให้ไปซ่อมแซมไฟให้สว่างขึ้นเพราะจะได้ลดการสูญเสียในการเกิดอุบัติเหตุครับ ครับและอีกประการหนึ่งนะครับฝากเรื่องฝากตอนนี้นะครับที่ผมได้พูดคุยไว้ อาหารลือครั้งที่แล้วนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านนายอำเภอได้ดูแลเกี่ยวกับการป้องกันปัญหาน้ำท่วมของอำเภอโคกสำโรงนะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าและท่านนายอำเภอที่ได้ดูแลให้ประสานมายังชลประทานในการมาสำรวจออกแบบครับครับขอบคุณท่านประธานครับ